วันนี้นะคะนุกจะพาทุกคนมาทำไอศครีมกินกันค่ะ แต่จะบอกเลยนะคะว่าหลายคนคิดใช่ไหมคะว่าไอศครีมมันทำยาก แต่ขอบอกเลยค่ะว่าไอศครีมเวอร์ชันนุกเนี่ยทำง่ายมาก ใครๆก็ทำได้ค่ะ ก็เพราะว่าเรามีเจ้านี่ค่ะ Magic Ice นะคะ ไอติม ดี ไอ วาย Homemade นะคะ แค่มีติดบ้านเท่านี้แล้วก็สบายๆหายร้อนกันได้แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเทผงน้องนะคะ จริงๆก็มีสามรสนะคะ ก็คือช็อกโกแลต รสกะทินะคะ แล้วก็อันนี้คือรสวานิลานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็จะเอาผงน้องนะคะ ไปผสมในถ้วยนะคะ กับน้ำร้อนที่อุณหภูมิประมาณ เจ็ดสิบ องศานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราผสมกันมันเข้ากันดีแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่กล่องแบบนี้นะคะ เพื่อเอาเข้าแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ประมาณ ห้า ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เอาน้องไปแช่ในตู้เย็นกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนผสมนะคะ ไปแช่เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาปั่นเจ้าน้องกันค่ะ เราจะมีอุปกรณ์ก็คือเครื่องปั่นหรือเครื่องบดก็ได้นะคะ ไปค่ะ แล้วก็จะใส่ไอติมนะคะ ลงไปในนี้ เสร็จแล้วนะคะแบบ soft serve ถ้าอยากกินแบบ hard serve นะคะ แล้วก็เอาน้องที่ปั่นนะคะ ไปแช่ตู้เย็นนะคะ อีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะได้น้องแบบ hard serve มาให้ทุกคนได้กินกันนะคะ เย้ ตอนนี้นะคะไอติมของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ น้องวานิลาของเรานะคะ เสร็จตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คือขั้นตอนจัดจานนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาของไอติม Magic Ice ไอติม ดี ไอ วาย Homemade ทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ ของนุกเป็นรสวานิลานะคะ มากินกัน อืม สดชื่นมากเลยค่ะ ร้อนๆแบบนี้ อย่าลืมซื้อน้องคนนี้ไว้ที่บ้านนะคะ มีรสช็อกโกแลต วานิลา และรสกะทินะคะ สามรสแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วสนใจอยากซื้อ Magic Ice ไปทำง่ายๆที่บ้านนะคะ สั่งซื้อแล้วก็อย่าลืมบอกโค้ดว่า Magic Ice underscore จิดาภานะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วจะได้รับส่วนลด สิบ บาททุกออเดอร์เลยนะคะ